สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ยุ่งแล้ว นักเรียนแพทย์แฉ ปัญหาวัฒนธรรมกินหัวในสถาบันริมน้ำชื่อดัง ปัญหาวัฒนธรรมกินหัวในนักเรียนแพทย์ริมน้ำชื่อดัง ในประเด็นวัฒนธรรมการกินหัว การกดขี่ผ่านความอาวุโส และประเด็นการคุกคามทางเพศ โซเชียลมีเดียคลับเฮาส์มีการสนทนาหัวข้อเรื่อง ริมน้ำ อาจารย์ นักเรียนแพทย์ Role Model or Fear Model โดยมีประเด็นที่พูดคุยเกี่ยวกับปัญหาวัฒนธรรมในวงการแพทย์ที่ส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานที่ไม่เอื้ออำนวยกับสุขภาพจิตของบุคลากรจากมหาวิทยาลัยแพทย์ชื่อดังที่มีบริเวณติดกับแม่น้ำโดยจากการสนทนาดังกล่าวทำให้เห็นว่าในวงการแพทย์มหาวิทยาลัยริมน้ำมีปัญหาหลัก2ประการได้แก่วัฒนธรรมการกินหัวของแพทย์ที่อยู่มาก่อนกับแพทย์ที่มาทีหลังและประเด็นการคุกคามทางเพศโดยมีใจความดังนี้ วัฒนธรรมกินหัวจากรุ่นพี่และอาจารย์วัฒนธรรมกินหัวคือพฤติกรรมที่สนับสนุนระบบอำนาจนิยมและระบบอาวุโสในโรงเรียนแพทย์โดยอาจารย์แพทย์และรุ่นพี่ที่เข้ามาก่อนจะมีอำนาจเหนือกว่าแพทย์ที่เข้ามาทีหลังและเป็นลำดับชั้นเช่นนี้ไปเรื่อยๆทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าห้ามกระทำข้ามหน้าข้ามตาตัวอย่างเช่นมีวันหนึ่งอาจารย์แพทย์ได้ถามคำถามหัวหน้านักเรียนแพทย์ประจำบ้านแต่หัวหน้าแพทย์ประจำบ้านตอบไม่ได้ขณะที่แพทย์ที่เข้ามาใหม่คนหนึ่งสามารถตอบคำถามดังกล่าวได้อาจารย์แพทย์คนดังกล่าวได้กล่าวเตือนแพทย์คนดังกล่าวว่าทำแบบนี้ไม่ดีกับเธอนะทีหลังตอบได้ก็อย่าตอบเดี๋ยวพี่เขาจะเสียหน้าการเลือกปฏิบัติและกีดกันความเจริญก้าวหน้าจากความต่างทางการเมืองมีนักเรียนแพทย์คนหนึ่งระบุว่ามีเพื่อนนักเรียนแพทย์ถูกปฏิเสธในการเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนแพทย์อื่นๆเนื่องจากได้ทำการแสดงออกทัศนคติทางการเมืองในโซเชียลมีเดียทำให้อาจารย์ที่พบเห็นและเห็นต่างทางการเมืองได้ติดต่อไปยังโรงเรียนแพทย์อื่นๆไม่ให้รับแพทย์คนดังกล่าวเข้าเรียนต่อนอกจากนี้อาจารย์แพทย์บางรายแสดงความเห็นว่าที่ผ่านมาคณะแพทยศาสตร์ได้ดำเนินการหลายอย่างมากกว่าในอดีตแล้วเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวแต่มีนักเรียนรายหนึ่งระบุว่าแม้อาจารย์จะอ้างว่าคณะมีการดำเนินการต่างๆมาอย่างมากมายแล้วแต่เหตุใดปัญหากลับยังอยู่เหมือนเดิมจึงควรเปลี่ยนที่วิธีการเพราะการดำเนินการแบบที่ผ่านมาไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเลย มีการใช้คำพูดและการปฏิบัติที่มีทั้งการทารุณกรรมทางจิตใจและสร้างความรู้สึกเป็นปมด้อยหรือตราบาปให้กับนักเรียนแพทย์เช่นล้อเลียนรูปลักษณ์ภายนอกจนแพทย์ผู้ถูกล้อเลียนเกิดอาการหวาดกลัวการเข้าปฏิบัติงานร่วมกับผู้ล้อเลียนรวมถึงมีการสร้างความชอบธรรมให้กับความรุนแรงโดยการอ้างวาทกรรมเจ็บปวดเพื่อเรียนรู้ No pain no gain หรือการอ้างว่าแพทย์รุ่นก่อนผ่านการทารุณกรรมทางวาจาหรือจิตใจมาได้แพทย์รุ่นถัดมาก็ต้องทนให้ได้เช่นกันอย่างไรก็ตามแพทย์รุ่นใหม่ๆได้ระบุว่ามนุษย์สามารถเรียนรู้อย่างมีความสุขได้ตัวระบบและสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ควรจะเอื้อให้แพทย์สามารถฝึกฝนเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขไม่ควรกดขี่กันทางวาจาแต่ควรจัดการกับอารมณ์ของตนเองโดยไม่นำความรู้สึกลบมาลงกับแพทย์คนอื่นนอกจากนี้มีนักเรียนแพทย์ระบุว่าจากการสังเกตพบว่าอาจารย์แพทย์รุ่นใหม่ๆมักจะไม่มีปัญหาในการจัดการอารมณ์ขณะที่อาจารย์แพทย์อาวุโสมักประสบกับปัญหาการจัดการอารมณ์และมีพฤติกรรมกดขี่แพทย์คนอื่นๆมากกว่าโดยผลจากวัฒนธรรมดังกล่าวส่งผลให้นักศึกษาเป็นโรคทางจิตเวชจนทำให้มีนักเรียนแพทย์จำนวนไม่น้อยที่ออกจากการเรียนหรือไปถึงขั้นฆ่าตัวตายทั้งนี้มีอาจารย์แพทย์คนหนึ่งระบุว่าไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีปัญหาเช่นนี้เพราะติดอยู่กับความเคยชินดังนั้นการจะเริ่มต้นแก้ปัญหาก็ต้องยอมรับก่อนว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ปัญหาที่ไม่ถูกรับฟังและไม่ถูกแก้ไขเมื่อเกิดปัญหาใดๆที่เป็นผลมาจากวัฒนธรรมการกดขี่ในมหาวิทยาลัยแพทย์แล้วนักเรียนแพทย์ได้ทำการรายงานไปยังคณะแพทยศาสตร์ปัญหาแทบทั้งหมดกลับไม่ถูกดำเนินการมีนักเรียนแพทย์จำนวนหนึ่งระบุว่าเมื่อรายงานปัญหาหรือเรียกร้องพฤติกรรมของอาจารย์แพทย์ไปแล้วแต่นักเรียนแพทย์ผู้รายงานเสียเองที่กลับถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาซึ่งส่งผลให้กับนักเรียนแพทย์ไม่มีความเชื่อถือในระบบของการร้องเรียนอีกต่อไป ทั้งนี้มีนักเรียนแพทย์เสนอว่าปัญหาดังกล่าวสามารถแก้ได้โดยการให้บุคลากรภายนอกเข้ามามีส่วนในกระบวนการร้องเรียนและถูกสอบสวนเพื่อรับประกันความโปร่งใสในการตรวจสอบและความปลอดภัยของแพทย์ผู้ร้องเรียนนอกจากนี้มีนักศึกษาจำนวนหนึ่งได้เปิดเผยว่าตนเองเคยถูกคุกคามทางเพศจากนักเรียนแพทย์ด้วยกันเองและได้ทำการร้องเรียนไปยังคณะแพทยศาสตร์แล้วแต่ทางคณะกลับไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งยังตอบกลับแก่ผู้ถูกคุกคามทางเพศว่าอยากให้ให้อภัยกันโดยไม่ทราบว่าการตอบสนองในแบบดังกล่าวจากคณะนั้นเป็นการตอบสนองเพราะไม่ต้องการดำเนินการเนื่องจากไม่ได้ใส่ใจต่อปัญหาอย่างเพียงพอ หรือเป็นการตอบสนองเพราะไม่ต้องการให้เรื่องดังกล่าวเป็นประเด็นที่รับรู้แก่สังคมอย่างไรก็ตามการตอบสนองเหล่านี้กลับนำมาซึ่งการคงอยู่ของปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขและทำให้ปัญหาเกิดขึ้นซ้ำเพราะการรายงานพฤติกรรมคุกคามทางเพศของเหยื่อกลายเป็นเรื่องที่ถูกเพิกเฉยความปรารถนาดีที่ภายในกลวงเปล่ามีนักเรียนแพทย์คนหนึ่งได้ระบุว่าตนเองถูกเรียกไปข่มขู่ว่าจะมีโทษและตักเตือนในกรณีแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในสื่อออนไลน์นักเรียนแพทย์คนดังกล่าวระบุว่าคณะแพทยศาสตร์มักจะลดทอนคุณค่าและความหมายของสารที่นักเรียนแพทย์พยายามสื่อสารด้วยการมุ่งเป้าไปที่ลักษณะคำมากกว่าจะทำความเข้าใจที่เนื้อความหรือความเป็นเหตุเป็นผลทำให้มีอาจารย์แพทย์คนหนึ่งระบุว่าการตักเตือนนั้นเป็นความปรารถนาดีเพราะคำนึงถึงผลประโยชน์นักศึกษาและชื่อเสียงของสถาบันอย่างไรก็ตามนักเรียนแพทย์ได้ตอบกลับว่าอาจารย์แพทย์บางคนก็ใช้ชื่อสถาบันไปเพื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองทำให้อาจารย์แพทย์คนดังกล่าวหยุดชะงักไปทำให้มีนักเรียนแพทย์คนอื่นๆแสดงความเห็นว่าแพทย์สามารถแสดงออกทางการเมืองได้แม้ว่าแต่ละคนจะเห็นต่างกันแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ผิด นักเรียนแพทย์คนหนึ่งกล่าวสรุปว่าถ้าจะให้นักเรียนแพทย์มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นถือเป็นก้าวแรกของการออกจากวัฒนธรรมความกลัวและคณะแพทยศาสตร์ไม่ควรออกกฎระเบียบมาเพื่อขัดขวางเสรีภาพในการพูดของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างไม่เท่าเทียมโรงเรียนแพทย์ควรเริ่มต้นจากการเห็นว่าบุคลากรทุกคนเป็นคนเท่ากันไม่ว่าจะอาวุโสหรือเป็นนักเรียนแพทย์ให้ทุกคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงานไม่ใช่มีลำดับขั้นการกดขี่กันเป็นทอดๆขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ